เจริญพร พบกันในซีรีส์ เก้า จุดปัจจุบันในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี จุดที่ เจ็ด ชื่อตอนเข้าใจถึงธรรมารมณ์ กับจุดปัจจุบัน B6 ตอนที่ เจ็ด นี้เรียนรู้จุดปัจจุบันจุดที่ เจ็ด ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี มีชื่อว่า B6 B6 เป็นการสัมผัสรู้ถึงชีพจรตรงลิ้นปี่ หรือว่าใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสัมผัสจุดปัจจุบันในแนวดิ่ง จุดที่ผ่านมาคือ B ห้า ที่กลางก้อนสมอง จุดต่อมาก็คือ B หก B หก นี้เราจะสัมผัสรู้หรือว่า เคลื่อนตัวลงมาจาก B ห้า เคลื่อนจากกลางก้อนสมองลงมาที่ B หก ก็คือตรงลิ้นปี่ ลิ้นปี่ของเรานั้นจะมีกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนแหลมๆออกมานิดนึง เราเรียกว่ากระดูกลิ้นปี่ หรือว่ากระดูกอ่อนลิ้นปี่ ใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่นั้นจะมีชีพจรเต้นอยู่ ให้เราเอาจิตมาสัมผัสรู้ถึงการเต้นของชีพจรที่ใต้กระดูกอ่อนลิ้นปี่นั้น หรือว่าตรงลิ้นปี่นั้น เมื่อเราสัมผัสรู้ถึงชีพจรตรงลิ้นปี่นั้น เราจะมีความเป็นปัจจุบัน จะมีสติ จะมีความตื่นรู้ มีสมาธิและมีปัญญา แล้วเรา จะเห็นแจ้งแห่งความจริงหรือว่า เห็นได้ถึงคำว่าจิตผู้มาของกายนี้ เราจะสัมผัสตรงลิ้นปี่นี้ไปเรื่อยๆ เราจะมีความต่อเนื่องในการสัมผัสถึงจุดปัจจุบันหรือว่า จังหวะการเต้นของชีพจร ให้นักเรียนนั้น สังเกตถึงจังหวะการเต้น หรือว่าเห็นการเกิดดับ ตุบนี้เกิดขึ้น ตุบนี้ดับไป ตุบนี้เกิดขึ้น ตุบนี้ดับไป ของชีพจร B6 นี้ หรือว่าชีพจรตรงลิ้นปี่นี้ ประโยชน์ของ B6 ก็คือ จะทำให้เกิดความสมดุล กับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์คือสิ่งที่เข้ามากระทบ ธรรมารมณ์คือสัมผัสพิเศษ มีความพิเศษ มีความละเอียด อวัยวะรับสัมผัสของมนุษย์จะมีอยู่หกช่องทางก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งที่เข้ามากระทบก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัส และธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์คือสัมผัสที่มีความพิเศษก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่พิเศษ รูปที่ไม่ได้เห็นด้วยตา เสียงที่ไม่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่ไม่ได้สูดดมด้วยจมูก รสที่ไม่ได้ลิ้มด้วยลิ้น สิ่งสัมผัสที่ไม่ได้สัมผัสด้วยผิวกาย แต่มีสิ่งเข้ามากระทบที่มีความละเอียดอย่างนั้นเนี่ย เราเรียกว่าธรรมารมณ์จะรับรู้ด้วยใจ เมื่อเกิดธรรมารมณ์เกิดขึ้นทำให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่สำเร็จ หรือว่าเราอาจจะไหลไปกับธรรมารมณ์ หรือว่ามีอาการตื่นตระหนกตกใจ หรือว่า อยู่กับปัจจุบันไม่สำเร็จ เพราะว่าธรรมารมณ์เข้ามากระทบ สิ่งที่จะสร้างสมดุลกับธรรมารมณ์เหล่านั้นได้เนี่ย ก็คือ B หก B หก ก็คือ ตรงลิ้นปี่ เวลาธรรมารมณ์เข้ามากระทบใจรับรู้ หัวใจเราอาจจะมีการเต้นแรงหรือว่าเต้นเร็ว ผิดปกติ หรือว่ามีอาการตื่นตระหนกตกใจ นะเราก็สัมผัส B หก นี้ เพื่อสร้างสมดุล กับธรรมารมณ์ เราจะแยกได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งนะ ไม่ใช่ความจินตนาการหรือว่าการจินตนาการ ความคิดความจินตนาการเนี่ย จะเกิดจากกระบวนการของสมอง เกิดจากกระบวนการของกาย แต่ธรรมารมณ์ที่เข้ามากระทบนี้ เป็นสิ่งสัมผัสที่เข้ามากระทบ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ถ้าเป็นความคิดหรือว่าเป็นจินตนาการ เกิดจากการที่เรานั้นคิด เกิดจากระบบของความทรงจำและการกระตุ้นของสมอง แต่ถ้าเป็นธรรมารมณ์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เช่นภาพที่มีนิมิตขึ้นมาเอง หรือว่าภาพที่ ดวงจิตดวงอื่นส่งมาให้เรา ได้เห็น โดยที่ไม่ได้เห็นด้วยตา แต่เราจะรับรู้ด้วยใจนั่นเอง สร้างสมดุลกับธรรมารมณ์เหล่านั้น ที่ B หก นะ นี่คือประโยชน์ของจุดปัจจุบัน ที่เรียกว่า B หก สัมผัสรับรู้ถึงชีพจร ที่ใต้กระดูกอ่อน ลิ้นปี่ นี่คือสิ่งที่มีในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี จุดปัจจุบันที่มีชื่อว่า B หก สร้างสมดุลกับสิ่งที่เรียกว่า ธรรมารมณ์ ฝึกฝนทุกข์บ่อยๆนะ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเองนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์คอยเบียดเบียนหมุนเปลี่ยนเวียนมา สติช่วยเตือนว่า เดี๋ยวมันก็ดับ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ กับจุดปัจจุบันจุดต่อไป ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เจริญพร